โอเคครับ วันนี้พามาชมตึกที่มิททาวน์คอนโดนะครับ ตรงตึกนี้ถนนจะสูงกว่า ตรงถนนที่เป็นซอยของกาดก้อมนะครับผมทำให้ตรงนี้จะสูงกว่าและน้ำปกติจะไม่ท่วมนะครับผม ยกเว้นปีที่แล้วที่หนักๆก็ท่วมอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็ประมาณสัก 10-20 เมตร10-20 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับผม นี่ซอยนี้สามารถ ทะลุไปตรง คูเมืองได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องผ่านตลาดนะครับผม ตรงนี้เดินไปวิไลนาฏศิลป์ได้เลยนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ ป้องกันแผ่นดินไหวได้เป็นอย่างดีครับตึกนี้ ที่จอดรถก็ ตรงนี้นะครับ สะดวกสบายครับ ยังมีมากเหลือเฟือครับ ก็จะมี เครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ตู้น้ำหยอดเหรียญตรงนี้ด้วยนะฮะ ส่วนตรงจอดรถก็ใครมาก่อนจอดก่อนได้เลยนะครับผม ก็ยังว่างๆอยู่นะครับในตอนกลางวัน นี่ระบบคีย์การ์ดนะครับ เข้าตรงประตูเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีพี่ คนดูแลนะครับผมก็อยู่ตรง ห้องนี้นะครับเขาก็ดูแลอยู่ตึกนี้ตลอดนะครับผม โอเคครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับวันนี้พามาชมห้อง นะครับผมที่มิททาวน์คอนโดนะครับ30 ตารางเมตรนะครับผมฟรีค่าน้ำเลยนะครับค่าส่วนกลางเจ้าของออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เตียง6 ฟุตนะครับ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นห้องไซส์สตูดิโอนะครับ30 ตารางเมตรนะฮะ ค่าน้ำ ฟรีค่าไฟตามบิลรัฐบาลเลยนะครับผม นี่ฮะอันนี้จะเป็นวิวดอยนะครับฝั่งนี้ แอร์1ตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูตรงระเบียงกันนิดนึงนะฮะ นี่ผู้เช่าเก่าเพิ่งออกไปนะครับผม นี่ชั้น6นะครับ นี่วิวก็เป็นวิวดอยนะครับโปร่งโล่งสบายนะครับผม ห้องนี้ไม่มีเครื่องซักผ้านะครับ แต่มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ใต้ตึกนะครับผม นี่แอร์1ตัวนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์ทำงานได้นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น1ตัวนะครับในห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ในราคาเบาๆใกล้เมืองนะครับ 5 นาทีนะครับถึงคูเมืองนะครับผม ใกล้วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับ สามารถเดินไปได้เลยนะครับ 2-3 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้ตรงกาดก้อมด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะสูงกว่ากาดก้อมนะครับ เพราะถนนจะยกสูงและสามารถมีทางขับรถเข้าไปในคูเมืองได้เลยนะครับ โอเค ก็พักอาศัยอยู่สบายนะครับผม โซนนี้ติดเมืองนะครับผม ปกติน้ำไม่ท่วมนะครับโซนนี้ แต่ยกเว้นปีที่แล้วนะครับที่หนักๆก็สูงตรงถนนนะครับ ไม่ได้เข้าตัวตึกมากนะฮะ แต่ปีก่อนๆก็ไม่ได้ท่วมนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสนใจนัดชมได้นะครับ ขอบคุณครับ